สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นการเทสร่างกายประจำปีของไตรมาสที่ 3 ของ 2567 ครับ งั้นบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายของกำลังพลในหน่วย ไตรมาสที่ 3 ประจำปี 2567 ครับ โดยมีการทดสอบร่างกายตามเกณฑ์ ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อให้กำลังพลมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีความพร้อมในการปฏิบัติงานด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.